สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Seven Knight Rebirth เซิร์ฟเกาหลีครับ วันนี้อัปเดตใหญ่นะครับมาพร้อมกับตัวละครใหม่อย่างแทโอ เออป่ามาแล้วนะกับทากะนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวละครเนี่ยก็ลงตู้เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวทากะเองเนี่ยจะมีแจกในกิจกรรมตรงนี้นะครับ มีแจกในกิจกรรมนี้นะครับทำ quest ต่างๆนานานะครับเราก็จะได้แต้มมาแลกทากะสี่ดาว ตรงนี้เลยนะ ทีนี้เราแวะมาดู skill ป่าแทโอกันสักนิดนึงนะครับ
必要なし。
อ่าแทโออยู่ในกลุ่มอดีตสี่จักรพรรดินะแล้วก็เปิดกลุ่มไนโครเรียบร้อยทากะนะครับ ก็ยังมีตัวอื่นคาเฮลอนอากิระอาติล่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับคาเฮลอนอาติล่าเดี๋ยวก็ตามมานะมาดูกันที่แทโอกันก่อนเลยนะครับแทโอ passive แน่นอนว่าเหมือนภาคแรกนะครับ ก็คือไปมีเป็นในส่วนของซอมบี้สอง turn นะ แล้วก็มีวอชิลสามครั้งนะครับ skill ผ่าจันทาก็เร่ง turn สอง turn นะนะครับ แล้วก็โจมตีหมู่ทั้งสอง skill เลยนะครับ skill นี้ก็เจาะเกราะด้วย ส่วนทากะก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นมาเป็นตัวตีบอสเนาะก็น่าจะเป็น damage หนึ่งเป้าเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ตามภาคแรกอ่าดู skill กันสักนิดหนึ่งเฮ้ย แอบเสียดายที่มันไม่มีเอ่ออะไรนะ ไอโจมตี critical แบบภาคแรกที่เป็นป่าโดดไปแล้วก็แทงเนาะเสียดายเหมือนกัน เออ แล้วก็ skill ผ่าจันทราเท่เท่เท่จัด เท่มากๆนะครับ แล้วก็โมเดลป่าดูดีขึ้นมากจากตอนแรกที่แอบหน้าเด็กนะสมัยตอนที่แบบโผล่มาแรกๆเลย แน่นอนว่าป๋าไทโอเข้ามาเราก็ต้องสุ่มป๋าไทโอนะด้วยงบทั้งหมดของเราพร้อมการันตี
何か知りたいこと。
สองหมื่น ตรงนี้
いらっしゃい。
นะครับ แน่นอนว่าพร้อมการันตีกับตรงนี้อีกประมาณสุ่มประมาณ ยี่สิบ ครั้งกว่าๆเอ้ยไม่ถึง ยี่สิบ ประมาณ สิบสี่ ครั้งนะครับ มีตรงนี้อีก ยี่สิบ ใบ เพราะฉะนั้นเราจะเคลียร์ตั๋วห้าใบตรงนี้ก่อนละกันเนาะโอเคไป เราเขียนตัว
何か素敵なことがあるかも。
อ๋อ เอ๊ะ
悪魔は絶対に逃がさない。消えなさい。
ใครอะ เอ้า เซอิน โอเค อ้าว อ้าว แล้วก็ข้ามมาดิ <laughs> ข้ามมาการันตีเลย โอเค เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าตัวป่าเยอะนะครับเอาไปใบที่สอง
夢が叶いますように。
ตกใจเลยนะครับ ใบที่สาม ใบที่สี่ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ โอเค ถือว่าเป็นการล้างเกลือไปนะ มา สิบครั้งแรก ไป
いいことあるといいね。
เอ้ย ทองปกติว่ะ ใครอะ อ๋ออ๋อโอเค แปดครั้งที่สองครับ ขอป่า ถ้าป่าออกเร็วจะได้เบียบไปปลดดาวป่าเพิ่มได้ไหมล่ะ เออ ถ้าป่าออกเร็ว อืม ปกติอีกแล้ว ใบเดียว อ่ะ ยูอิมา อ่ะ หมดแล้ว ตั๋วดอง เรามาต่อกันที่ ตั๋ว เอ้ย ต่อที่ตั๋ว ต่อที่เพชรเลยแล้วกัน นะ พันเพชรแรกครับไป
何か素敵なことがあるかも。
ขอป่า อ่า ขอ ขอตั้งเป้าหมายคลิปนี้ขอป่าสักสามตัว ได้ปะ ขอป่าเออสักสามตัวในงบสองหมื่นได้ไหมล่ะ แต่ก็คงไม่ได้หรอก อุ๊ย โอ้โห โอ้โห ฟ้า อ่ะ อ่ะ ลดเหลือสองตัวก็ได้ ขอป่าสักสองตัวพอ นะ มา โอ้ย ทองปกติอีกแล้ว ไปกันต่อ สามพันเพชร เออ อืม ก็ยังทองปกติอยู่ อ่ะเล
終わったわね。
สี่พันเพชร อย่างรวดเร็ว หมดไปอย่างรวดเร็วจริงๆ มาได้ยัง ยังไม่มา ยังไม่มาเฟิงเยี่ยน จะการันตีแล้วนะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีเสียงแปลกๆ เออ นี่แหละ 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 ขอสักสองใบได้ไหม สักสองใบ อืม ใบเดียว
怪我人はいないわね。
คารินโอ้โห คารินสองตัว อ่ะ มาต้อนรับป๋าแทโอกัน
愚かだな。いくら闇が深くとも、月の光を遮ることなどできはしない。この剣は月さえ切り裂く。
เออ ผ่ามาเลยป๋า
もっと精進することだ。
โอเค ป่าตัวแรกมาแล้วนะครับ แล้วก็อีก หมื่นห้า ตรงนี้เราเบรกมาสุ่มธรรมดาบ้างดีกว่า
夢が叶いますように。
นะ โอ้โห ที่อย่างเงี้ยท้องบ่อยจังเลย นะ สุ่มล้างเกลืออีกรอบหนึ่งให้มันรีเซ็ตระบบนะครับ โอเค มาต่อที่ป่ากับการันตีรอบที่สอง
いいことあるといいね。
แม่ถึงการันตีแล้วแหละ แต่ถ้าออกทองได้ก็ดี ไม่ใช่นี้สิ ถ้าออกทองได้ก็ดีนะ จะได้ข้ามไปการันตีรอบสองเลย
何か素敵なことがあるかも。
นะครับใน โอ้ ไม่ออก ไออีกสามพันเพชรขอออกทองไหนก็ได้อะ ให้มันข้ามการันตีได้ไหมล่ะ
いいことあるといいね。
อ่ะยังไม่ออก ดูทรงกูการันตีแน่เลย เออ ไม่ออกจริงเว้ย อ่ะอ่ะ เฮ้อ อุ๊ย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 มามาแล้วมา ว้าว มาจริง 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 แล้วมาจริงยังไง
王者の一部となるのよ。
ยังไง ยังไง
中途半端な暑さに。
เราดูเงาเขาก่อน ฮึบ มีกรอบไหม เฮ้ย มีกรอบ ใครอะ ปลาเหรอ ปลา ดีแหละ ดีแหละ ดีแหละ
愚かだな。いくら闇が深くとも
ป่าตัวที่สองมาแล้วเว้ย
月の光を遮ることなどできはしない。
เฮ้ย สูตรนี้มันได้ผลว่ะอ่ะอ่ะล้าง ล้างระบบ
夢が叶いますように。
รีเซ็ตระบบอีกรอบหนึ่ง รีเซ็ตระบบอีกรอบหนึ่ง มา โอเค อีกแปดรอบ อีกแปดรอบการันตีทอง อุ้ย ถ้าเพชรเหลือเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ต่อ อ่ะ ไป ป่ารอบที่สามกับการันตีรอบที่สาม
いいことあるといいね。
โอ้โห เรา เรารีเซ็ตระบบมาแล้วนะ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขอทองหน่อย ขอทองเรืองแสงอะได้เปล่า อีกหกสิบครั้งการันตีแล้วเนี่ย
何か素敵なことがあるかも。
ขอไปอีกตัวนึง แล้วคลิปนี้จบเลย อ่าดี
教訓になったか。
อีกสี่พัน อ่ะไป
夢が叶いますように。
ไปต่อ มาซิโอนี้ ไม่มี อีกสองครั้งการันตีแล้วอะ
いいことあるといいね。
อ่ะ ยังไม่ออก ป่าไปอย่าเล่นตัว ป่าอย่าเล่นตัวได้เปล่า
夢が叶いますように。
มาซิโอ โอ้โห โอ้โห ไอ้เก้าครั้งการันตี ไป
何か素敵なことがあるかも。
อืม จุ๊บเลยลูก ไม่ได้แน่เลยอ่ะ
もう終わりだにゃ。
มันรู้สึกเหมือนจะไม่ได้เลยนะ
まだまだ修行が足りませんね。
もう終わりだにゃ。
เออ อืม ได้สี โอเค ฮ่า มาการันตีปกติ
こんにちは。
นะครับ ตู้ปกติ สามโล
何か素敵なことがあるかも。
ขอขอขอตัวละคร ขอเบลิก้าได้ไหม อยากได้เบลิก้า ได้ไหม ไม่เอา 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 ไม่เอาซีก ไม่เอาซีก อ่ะ อ่ะ ดู ดูขอบ ขอบไหม เซอินเหรอ เซอินใช่ไหม อืม เซอิน อ่ะเดี๋ยวเอามาปลดดาวแล้วกัน นะครับสำหรับเซอินโอเค เท่านี้คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าที่อยากได้ป่า ที่อยากได้ป่าปลดสองนะครับเพราะว่าตอนป่าปลดสองเนี่ยป่ามันจะมี skill พิเศษซึ่ง ตรงนี้นะครับจะเป็นการทำให้
愚か。
ตัวป่าเนี่ย เมื่อเป็นอมตะ นะครับ skill ทั้งหมดของป่าก็จะ reset cooldown ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเราปลดหก ปลดหกป่านะครับ skill ป่าจะเป็นการ critical ร้อยหมดเลย ตัว cri ร้อยมาแล้วนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยป่ามันจะมีเสริม cri ให้ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ปั้น cri ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นสัก หกสิบ เจ็ดสิบ แถวๆนี้นะครับเพราะป่ามี cri บวกให้แล้วแต่ถ้าปลดป่าสี่เออปลดป่าหกดาวเนี่ยก็ ไม่ต้องปั้น cri ทิ้ง cri เลยก็ได้เพราะป่า skill cri ร้อยนะครับ เอาล่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาสุ่มป่าเล่นๆนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันทุกคนสุ่มป่ากันไปเท่าไหร่ลองมาบอกกันได้และได้ป่าไปกี่ดาวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Seven Knight Rebirth สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมไปละ